สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมและเกม King of Crabs วันนี้มาอยู่กับพี่ปูสุดเฟี้ยวนะ รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง น่าจะโหลดนานหน่อยเพราะมันใช้เน็ต เกมนี้เป็นเกมแนวเออผมไม่รู้ว่ามันชื่อว่าแนวอะไรนะ คือเป็นคล้ายๆกับเกมหนอนอะหนอนที่หนอน เกมหนอนที่ว่ามัน เอ่ออะไรนะ เออช่างมันเถอะ นึกไม่ออก <laughs> เอาละเราไม่มีเปิดได้ เปิดอะไรไม่ได้เลย เออจริงปูเราเปลี่ยนสีได้นะ สีเรามีสีสีนี่สุดเฟี้ยว เป็นไง มันจะเป็นเกมในแนวคล้ายๆเกมหนอนที่ว่าเราต้องขึ้นอันดับหนึ่งเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆเพื่อแล้วก็กินคนอื่น กินคนอื่นแล้วก็เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะเกมนี้ เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะรู้สึกคัดจมูก <laughs> ลองโหลดมาเล่นกันได้นะ เดี๋ยวยังไงผมจะหาทิ้งหาลิงก์มาทิ้งไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับ ดูเลย มาดูครับว่าผมจะไปไหน เกมนี้ค่อนข้างบังคับยากนิดนึงนะ นี่ปึ๊บ นี่ไฟ เราสู้กันแล้ว เราพอเรากินตัวอื่นได้ปุ๊บตัวเราก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนไอ้เกมหนอนเลย แต่ผมไม่รู้ว่าเราจะสามารถขึ้นอันดับหนึ่งได้หรือเปล่านะ เพราะว่าไม่น่าจะได้ คลิปนี้ก็น่าจะนานหน่อย มันค่อนข้างที่จะบังคับยากกว่าเกมหนอนเยอะอยู่เลย เยอะมากเลยนะเออเออ <laughs> เฮ้ย เราโกงนี่ เราไม่ยอมตายหรอก เราวิ่งหนี เอ๊ะปูตัวนี้ มันแค้นเรามากใช่ไหมเนี่ย เอ้ย กูไปทำอะไรให้มึง กูไปทำอะไรมึง เราต้อง ต้องหาอาวุธละ ไม่งั้นเราสู้พวกนี้ไม่ได้ โอ้โห ดีนะที่มันตีเราจนกระเด็นน่ะ ไม่งั้นเราตายอีกครั้งนึงแน่เลย เรากินหอย กินหอย ปูตัวของเราเริ่มจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว เรามีโล่กระดองเต่า <laughs> มีกระบองด้วย ทุบหนึ่งที โอ้โห มันขวดนี่หว่าไม่ใช่กระบอง โกงครับ เรา เรา โอ้ย ไอ้ห่า ตัวมันใหญ่เกินไป จิ๋วแต่แจ๋วอะครับ <laughs> เล็กกว่า แต่เลือดมันเหลือน้อยด้วยแหละ สับปะรด สับปะรด เออ เราเจอกิ่งไม้ เราไปเอากิ่งไม้ ถ้าเล่นเกมนี้แนะผมแนะนำเลยนะ หาอาวุธก่อน <laughs> เราจะได้เปรียบคนอื่นมากเลย แต่ว่าค่อนข้างบังคับยากนิดนึงเกมนี้ โอ้โห เจอตัวใหญ่อย่างนี้จะไปหาสู้นะครับ อะไรไม่มีอะไรเลย เฮ้ยมีมีด มีมีด มีมีด มีดตรงฉัน เออ เอื้อ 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 <laughs> ไม่ไหวจริงๆ เฮ้ย เราจะไม่ยอมแพ้หรอก เราเกิดมาเพื่อ นี่ ตัวเล็ก ตัวเล็ก เฮ้ย โอ้โห ปูน้อย ปูน้อยทั้งนั้นเลย เรา โอ้โห เราลาดด้วยเนี่ย ลาดสองตัวเลย แหม เรานี่เทพจริง มาดูกันว่าเราจะเป็นสุดยอดปูได้ไหม นี่ต้นอะไร <laughs> กิ่งไม้หรือว่าหอมเนี่ย เฮ้ย นี่ครับเราต้องลัดช็อต ศัตรูมีเยอะเกิน มีมากเกินไป คลิปนี่อะไร เงิน โอ้โห ทางนี้ถ้าท่าจะซัดกันมัน ฮ่าฮ่าเราต้องกลับมาเอาคืนมัน เราไม่มีทางปล่อยให้คนอื่นรอดอยู่แล้ว พึบพับพึบพับ อยากกินปูไทยครับ อยากกิน อยากกินปูไทยครับ นี่ไงแล้ว ตัวน้อยแล้วทำห้าว เดินต้องดองต้องดองก็ต้องเดินอย่างนี้แหละ ตัวใหญ่เก่งกว่าครับ เรา ในโลกความจริงครับ ปูใหญ่ก็ต้องกินปูเล็กเป็นธรรมดาครับ โอ้โห ของเทพ ของเทพ โอ้ สู้ไม่ได้ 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 สวัสดีครับพี่ เป็นไงเรา นี่ครับ ถ้าได้ขวาได้พวกนี้ แนะนำนะ <laughs> จากการจัดตัวใหญ่ๆก่อน ขวานเด้ง ขวานเด้ง นี่ <laughs> มันคับยากตรงที่ว่าพอเลื่อนไปปุ๊บมันจะไปอีกทางนึง ชอบไปอีกทางนึง เฮ้ย เฮ้ย มันเอาค้อนเราไปเฉยเลย ไม่ โอ้ยมันมีเพชฌฆาตอยู่แถวนี้ว่ะ โอ้ยไม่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  sorry เออใจเย็นใจเย็นลูกพี่ เราต้องออกมาหา อย่างอื่นกินก่อน โอ้โหตีมันไม่ได้จริงครับ โอ้โหถ้าเราเข้าไปใกล้มัน <laughs> โดนงับทีเดียวตายเลยเนี่ย โอ้โหแหล่งอาหารชั้นดีแหล่งอาหารชั้นดี นี่ตอนนี้เราขึ้นมันติดอันดับแล้วนะครับตอนนี้ อยู่อันดับที่เก้าแหมเป็นไงล่ะ เรามาดูกันว่าจะขึ้นอันดับที่หนึ่งได้ไหม ไอ้จริงมันก็มีโอกาสขึ้นได้แหละ เฮ้ย ครับ งั้น ผมก็พอแค่นี้แหละ <laughs> ไม่ไหว มันมีมีดอะ เออถ้ามันไม่มีมีดชนะไปแล้วเนี่ยผมนะ ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ